เบิ่งเขาเล่นน้ำโขง
ฮะฮะ
น้ำคลองบ้านโคกล้อเบิ่งพี่น้องจ้าเขาเล่นน้ำคลอง วันสงกรานต์วันสงกรานต์
มันถูกการอะไรวันน้ำคลอง
วันน้ำคลองนะคะ
วันนี้เราไป ย้ายไปน้ำ
นารินดูน้องตัวเล็กๆอะเห็นไหมนะนาริน
อื ม
น้องตัวเล็กๆนะ
ให้แล้วน้องให้แล้วน้องหนาว
อ่ะ
แม่ อยาก ได้ ขนมตังผิง ไม่ตากระโดด
เขากินตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บนะเขากิน หิวข้าวเล่นน้ำแล้วก็หิวข้าวด้วยบัดเนี่ย
หิวข้าวเหรอ
หิวข้าวหิวข้าวก็นู่นไงเขากินข้าวกันโอ้
ใครหิวข้าว
บกล้าลงเด้อยานเปียกมันหนาว
หนาวเหรอ
หนาวแล้ว
น้ำน้ำน้ำร้อนหายเลย น้ำคลองตกน้ำคลองมาตก น้ำคลองตกน้ำคลองไม่ตกน้ำคลองก็ตก น้ำจะดูนี่หนูเอาใส่
งามแท้ว่าเขา
อันนี้ไม่สวย นี่ ออก จาก แม่ใครจะให้มือดิ
ดูนี่น่ะพี่เขาไปเล่นน้ำคลองแล้วนลินบอกกล้าลงดอกกลัวกลัวเปียก กลัวเปียกเด้อ
สูบน้ำมาสูบน้ำคอน้ำน้ำเขาละเม
แม่แม่ไหนเรียงนะ
สงกรานต์บ้านเฮาเบิ่งผู้ม้วนม้วน
ไม่เขาเล่นน้ำ
น้องนลินบอกกล้าลงเด้อ
ขอน้ำได้ไหม
มวนอลีเด้อของคลองชลประทาน เล่นน้ำคลอง อยู่เทิงรถเก็บบรรยากาศอยู่เทิงรถก็ได้ดอกบกล้าลงน้องนลินอยากลงน้ำ ป้าเอาถอสูบน้ำคักแถวเอามาเล่นอยู่เฮิรนหน่อยนะ
ขอน้ำหน่อยค่ะ
อ่าอร่อยอร่อย
มาเล่นสงกรานต์เด้อเบิ่งสงกรานต์สกลนครสงกรานต์
หกล้อ
บ้านโคกเลาะ
น้ำน้ำ
ห้องสูบน้
คลองชลประทานบ่แม่นอยู่บ่ ขี่รถเลาะขี่รถผ่าน น้องพลอยแม่น้องพลอยเลาะอยู่ข้างหลังรถพวแม่นลินบอกกล้าลง กลัวเปียกผู้สาวผู้สาวเบิ่งผู้ มางามๆบัดขาเมื่อโลด
นี่เขาเกาะไม้ไว้
ำแม่
เขาเล่น
เกาะไม้ไว้เอง
เพิ่นหายแม่เพิ่นหายไว้
นี่เขากลัวหลังดู
อืม
โอ้ยแต่การเขาเคยสูบน้ำอันนี้มาสู่
ว้าเครื่องสูบน้ำเลยเล่นแถวนี้ เมืองผู้สาว บ้าเจอเครื่องสูบน้ำเข้าไปกับปิว <laughs> น้องพลอยนั่งข้างเครื่องสูบน้ำพอดีพ่อจับรถจับดีเด้อ
ไอพี่พลอยไปไหน
พลอยก็นั่งอยู่ข้างหลังรถแหล้วบงผู้คืออ๋อออกเลยแม่อีนาง ลบรถเด้อลบรถเด้อป้าเครื่องสูบน้ำเด้อค่ะเด้อ
เออมันออกลายเกิน
เครื่องสูบน้ำเด้อเครื่องสูบน้ำเด้อโอ้
จะพูด
อ่ะอย่าพูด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 
จะพูดจะพูดนะ
บางผู้บ่าวออกมาลัดแม่น้องพลอยน้องพลอยไอคิวแล้ว ผู้สาวอยู่ข้างหลังเด้อเออผู้สาวอยู่ข้างหลังผู้สาวอยู่ข้างหลัง
ไอ้นอนถูก
<laughs> ขี่รถเลาะขี่รถเลาะ
พี่พลอยโดนถูก
ว้าว
แม่มือเขาออกเลยดู
เออดูหนุนดูพี่ๆเขาเล่นดูดูพาป้าลุงดูนี่พาป้าลุงขี่รถเล่นสงกรานต์นะคะ
จ๋า
เบิ่งผู้ผู้บ่าวผู้สาวเฮ็ด I love you ใส่กันแล้ว
แม่หนูอยากอยู่อาบน้ำในบ้านหนู
เออเดี๋ยวจะถึงบ้านเออเดี๋ยวถึงบ้านค่อยอาบนะลินนะ
แม่จ๋าอยากเล่นดีบ้านหนูอ่ะ
เออเดี๋ยวถึงบ้านเนี่ยแม่พาเล่นนะลินนะอ่ะนั่งดีๆดูสิน่ะ
เล่นหน้าบ้านเราเลย
เดี๋ยวไปเล่นต่อที่หน้าบ้านเราเนาะ
เดี๋ยวค่อยค่อยค่อย
อืม
เดี๋ยว เฮ้อะไรอ่ะ
ไหนหนุนเขาเล่นน้ำ
เล่นน้ำมา
<laughs> เอออ๋อแต่เย็นเนาะนาริน เขาเย็นแท้นะฮะ อ่านมใหญ่แท้ จับฟรีจับฟรี
จับนม
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
ดูดน้ำเลยเห็นไหม เต็มท่อเลย
เออกุ้งเอาปลามาเผากินเลยมาแดง
กล้วยกล้วยกล้วย ชมชมชมแอปเปิลก็คือชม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 
โอ้ย
เต็มคาราเบลโต
หนังอยู่ทางในรถยังลบได้เองลบ
อะไรแม่ ชวนกินมันอยู่นี้นี่
เออกินไปเลยแม่
อ้าวหนูไม่ถึง
บสานอันนี้เขาเล่นน้ำมัน
ไม่งั้นเขาเล่นน้ำกัน เออ น้องคิว